เจ็ดศูนย์รอเรียบร้อยพี่
อยู่พี่ไม่รู้เรื่อง
สี่สามผ่านได้เลยครับหนึ่งเจ็ดศูนย์รอทางหลีกเรียบร้อยครับ
ครับ ส่งขวารับซ้ายนะ
ครับ
ครับ เออกี่พี่ตัวเดี๋ยวค่อยขึ้นไปเคลียร์ไง
ครับ
ไปดูด้วยว่าดูช่างเครื่องยังแข่ง
พี่ส่งไฟล์ให้แกแล้วเหรอพี่
ไม่มีดิมันอยู่ในคอมพี่ดิ
อืม
อยู่ในฮาร์ดไดรฟ์หมดเลย พี่ไม่ได้ไว้ในพวกเฮ้ยมันไว้นี่ได้นี่หว่าไอ้กูอะไรนะ ไอ้วันอะไรนะที่เก็บข้อมูลอะใช่ไหม
ใช่
ไอเมลพี่อะ
ครับ
ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กไอ้บิ๊ก ไอ้บิ๊กให้ไวเลยบิ๊ก ขาวขาวขาว
หนึ่งศูนย์สองวสอง วสอง วสิบหก
สิบหกสี่ครับ พี่ไม่รู้เรื่องเลยพี่โก้
ขี่ไปเนี่ย ใช้งานเยอะ เจ็ดสิบหนึ่งครับสี่สามพารามห้าเจ็ดครับ